มาถึงเช้าวันที่ 2 ของทริปเล่นน้ำที่จังหวัดนครนายกนะครับ 3 วัน 2 คืนกับเงินคนละ 1,000 บาท
ใช่แล้ว
ตอนนี้เราเหลือเงินเท่าไหร่จ๊ะ
เหลืออยู่ 729 บาทจ้า
โอ้โหวันแรกใช้ไปเท่าไหร่ตัว
1,271
โอ้โห
<laughs>
กับเงิน 729 บาท
ใช่
โอ้โหวันนี้โปรแกรม
จะมีชีวิตรอดได้ไหม <laughs> ใช่
เยอะเหมือนกันนะวันนี้นะ ตามแผนเราตั้งใจจะออกจากท่าเรือพ่อแก่น
อืม
นี่นะฮะว่าจะไปหาน้ำตกแถวๆนี้จีน้ำตก
ใช่ ไปเที่ยวน้ำตก
นางรองน้ำตกสาธิกาเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ตั้งใจว่าจะแวะไปดูนะครับรวมถึงจะแวะคาเฟ่ด้วย
อืม
แล้วก็โปรแกรมวันนี้เรายังไม่มีที่นอนเลยนะ
ใช่แล้ว ต้องไปหาเอาระหว่างทางที่เราจะไปดูน้ำตกไปคาเฟ่นี่แหละ
ใช่ งบจำกัดนะ
ไปลองดูใช่
729 บาทแต่น้ำมันเนี่ยตอนนี้เหลือครึ่งถัง
อืม
น่าจะกลับถึงพัทยาสบายๆเลย
ใช่แล้ว
มาเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเรื่องราวต่อไปนี้จะเป็นยังไง
ใช่
เราสองคนจะต้องไปจอดรถนอนที่วัดกันไหม
ไม่นอนวัดไม่ได้หรอ <laughs> ไปกันเถอะ
ไปครับออกเดินทางกันจ้า
รีบไปหาที่พักกันเถอะ เดี๋ยวเราจะได้นอนวัด
แต่ตอนนี้อากาศดีนะ
อืม
สาธุนะครับขอให้ฝนอย่าตกเถอะ
ใช่แล้ว
สาธุมากันครับ
ฉันอยากเล่นน้ำอีกแล้ว
พูดอะไรหน่อยไหมกับน้ำตกนางรองครับ
ก็เป็นน้ำตกที่มาง่ายดีนะ แต่ว่าถ้าเกิดเข้าไปข้างในก็จะแบบเหมือนเป็นป่าๆนิดนึง แนะนำว่าอยู่ข้างนอกก็พอมีร้านอาหาร นั่งเล่นน้ำได้เลย
น้ำเย็นเจี๊ยบ
ใช่แล้ว
ที่สำคัญเลยคือเข้าฟรีครับทุกคนครับไม่เสียเงินนะจ๊ะ แวะมาเล่นน้ำได้
ใช่ครับ
น้ำเย็นเจี๊ยบ
ของกินอะไรต่างๆ มีพร้อมหมดเลย
โอ้
ร้านอาหาร
ร้านของร้านค้ามีเสือให้เช่าด้วย
ใช่
นะครับเป้าหมายต่อไปไปที่ไหนกันต่อจ๊ะ
น้ำตกสาริกา
ไปครับ เดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้โห เห็นแล้วนี่ จุดชมวิวน้ำตกสาริกาครับทุกคน โอ้โห ยิ่งใหญ่เนาะ โอ้ ว้าว สวยเลยอ่ะ ใหญ่อลังการมาก ดูคนตัวเล็กไปเลยอ่ะ
ใช่ ผมไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้นะไม่คิดว่าจะสูงขนาดนี้
โอ้ มีอะไรจะพูดกับน้ำตกสาริกาหน่อยไหมครับ
ยิ่งใหญ่อลังการดีแล้วก็บันไดขึ้น ชันมากปวดเข่าเลย
แต่ก็เดินไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ
ใช่
ไม่ได้ไกลมาก เนาะคุ้มค่า
คุ้ม
นี่ขนาดเรามาตอนที่น้ำมันยังไม่ค่อยเยอะนะครับ
ใช่
พอมาแล้วก็อยากเห็นตอนที่น้ำแบบเยอะๆสวยๆเนาะ
ใช่ใช่
มีโอกาสมาใหม่
ได้
ค่าเข้าก็คนไทยแล้วก็คนละ40นะจ๊ะผู้ใหญ่
ใช่แล้วจ้ะ
ครับผมมีข้อแนะนำอย่างหนึ่ง รถยนต์นะครับเข้าไปข้างในนะมันจะมีจุดจอดฟรีนะครับของอุทยานนะครับแต่ถ้าเกิด
ใช่
ไม่จอดจุดฟรีก็คือจะเสียตังค์นะ
ใช่แล้ว
คันละ40 บาท
ถูกต้อง
นะครับ
บางทีอาจจะจอดไกลด้วยซ้ำไปเนาะ
ก็ชิวๆดี
ใช่ค่ะ
มาถ่ายรูปได้มาเล่นน้ำได้
จริงต้องแบบว่าเป็นจุดที่ต้องมาเช็คอินเหมือนกันนะ
ไปไหนต่อ
ไปหาอะไรกินเถอะตอนนี้หิวแล้ว
<laughs> ไปกันครับ มาแล้วครับมื้อเที่ยงของเราวันนี้กระเพราหมูสับไข่ดาว ไข่แดงน้ำเยิ้มเลยอะ
ใช่แล้ว แต่ว่าห้ามเจาะนะไว้กินสุดท้าย
ซิมเบิง ร้านอยู่ริมถนนเลยนะครับ
อืม
ไงบ้าง ชอบไข่เลย
อืม
ไข่แดงเยอะมากเลยอะ
ใช่ใช่
จอดได้ไหม
มีน้ำซุปด้วย
อ๋อ
ขอบคุณมากค่ะโอ้น้ำซุปชามโต
ด้วยนะคร
อัืม
บ
รสชาติก็คือเหมือนกับผัดกะเพราทั่วไปก็ใช้ได้นะคะแต่ว่า น้ำซุปจานโตมาก ที่สำคัญไข่อร่อยมาก
เดี๋ยว จอดได้ไหม อุ้ยไข่เยิ้ม โอ้โห ไข่ลาวาบ่
เพื่อทุกคนเลยนะปกติจะกินสุดท้าย
สถานีต่อไป วังดอกไม้คาเฟ่
ว่างดอกไม้คาเฟ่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 
มาเยี่ยมสิ่ง BTS
<laughs>
นี่เรามาตามรีวิวนะครับ
ใช่ มีพี่เขาแนะนำมาบอกว่าให้มาคาเฟ่นี้เพิ่งเปิดได้ไม่นานแล้วก็กำลังจะเป็นไวรัล
นี่
<laughs> เวอร์วังมากอุ้ยเขามีปลูกผักด้วยเธอ
โอ้นำไปแล้วครับไกด์สาว เฮ้ยมีนี่ด้วยนะตัวนี่ กาแฟมุ้ย
น่าจะเป็นกาแฟสูตรพิเศษ
แต่มีรูปดอกกัญชานะรู้เรื่อง นี่บรรยากาศร้านนะครับเฮ้ยมีดนตรีสดด้วยป่ะตัวฟังขวาตัวนะ ฮะ
เสาร์อาทิตย์เปิดถึง4 ทุ่ม
เหรอ
น่าจะใช่มั้งประมาณ
ดูที่นั่งสิ ร้านซุ้มใต้ไม้ไผ่อ่ะ แล้วก็ติดน้ำด้วยเนาะ แต่เราชอบฝั่งขวานี่ตัวดูสิ เนี่ยเหมือนมีดนตรีสดอ่ะ ไปดูข้างล่างหน่อย โอ้
น้ำตก
ฝนตกน้อยบรรยากาศดีเนาะแต่ตอนเนี้ยฝนตก
อืม กำลังตกค่ะ
เริ่มปล่อยๆแล้วครับทุกคน พามาดูก่อนพามาดูก่อน โอ้อุ้ยนี่ไงต้นไม้ที่คนถ่ายรูปไปเยอะ
ใช่ใช่ตรงนี้เลย
อ๋อนี่ใช่ป่ะ
ใช่
อุ้ยเราไม่กล้าไปเป็นเราอะ เรากลัวลื่นตก
อุ้ยนี่เขากำลังทำสะพานมาถึงตรงนู้นเลยอ่ะ
โอ
โอ้น่าจะสวยเนาะ
้นี่ไง นี่กำลังอัดนี่ไง โอ้แล้วนู่นไกลๆนู่นครับ ที่พักเป็นแบบ
มันเป็นที่พักเนาะ
กระโจมเนาะ
อืม
ของเจ้าไหนไม่รู้ แต่ว่าฝั่งขวาอะไรตัวกล้าเดินไปไหมตรงนั้นอะ
ใช่ จ้า
มันคือปลายต้นไม้เลยใช่ไหมที่คนถ่ายรูปไปเยอะ
ใช่ ใช่แต่ว่าไม่ต้องไปตรงนั้นก็ได้ถ้าเกิดไม่กล้าไปแค่ต้นๆตรงนี้ก็ได้
ไปสั่งกาแฟก่อนดีกว่าครับ
ไปแล้วกินกาแฟก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปถ่ายรูป
ถ่ายไหมตรงนั้นอะ
ถ่ายสิจ๊ะแต่ว่าอาจจะรอให้ฝนหยุดก่อนไม่งั้นเดี๋ยวลื่นตกน้ำ
โอ้ <laughs> ไปจ้ะ
กาแฟหอมนะจะเป็น feel เข้มๆหนักๆหน่อยแต่ว่าหอมขึ้นจมูกเลยอะ
จะสั่งอะไรไป
Black Coffee เข้มมาก body หนัก
ไม่ลองกาแฟมุ้ยเหรอ
เหมือนคน เหมือนคนเออมันใส่เป็นแบบอุ๊ย ได้เหรอ
<laughs>
feel ดีนะบรรยากาศดี
เนาะ
ทุกคนดูดิตอนนี้ฝนตกหนักมาก อืม อันนี้เขาบอกว่าเป็นแผนกต้อนรับของที่นี่นะ
น่ารักมากเนาะ สีหนุ่มสีมุม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกัดตูดกัดตูด
มาไกลไหมคะ
พัทยาครับ
โอ้
มีคนแนะนำมาครับว่ามาที่นี่
ใช่
ก็เลยแวะ
ใช่อะคะ ชื่ออะไรคะพี่ออส
ที่ออส
ใช่พี่ออส
จริงปะเนี่ย
ใช่
ใช่
จริงเหรอคะหรือพี่เป็นเพื่อนพี่ออส
อยู่ที่เดียวกันอยู่พักที่เดียวกันค่ะ
อยู่ที่เดียวกันครับ
วันนั้นหนูก็ไปหาเขา
อ๋อเหรอคะ
อ๋อ
ใต้ตึก
ใช่ใช่
อืม
อยู่ตึกเดียวกันก็เลยเขาบอกมาครับนครนายกอย่าลืมแวะมาร้านเพื่อนพี่
เขาจะ มาพักใจที่นี่บ่อย
เป็นยังไงบ้างครับกาแฟร้านอะไรนะ
วังดอกไม้คาเฟ่
<laughs> ทุกคนครับที่นี่ไม่ได้มีแค่กาแฟขายนะเขายังมีอาหารจานเดียวขายด้วยนะครับ
ใช่ อืม ใช่
สเต็กเนี่ยของทานเล่นเนี่ย
อืม
มีหมดเลยนะครับ
ใช่
รวมถึงมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขายด้วย
อือหือ
นะจ๊ะแล้วก็ร้านนี้เนี่ยเขามีดนตรีสดด้วยนะครับ
ใช่แล้ว
ต้องมาวันไหนนะ
ก็วันพุธจนถึงวันอาทิตย์นะเปิดจนถึง4 ทุ่มเลยคือวิวดีบรรยากาศดีเห็นแบบแม่น้ำนครนายก
บรรยากาศดีจริง
ใช่แล้วก็ที่ร้านเนี่ยเขาจะเล่นเพลงแบบแนวยุค60 70 80ถ้าเกิดใครมาแล้วก็ อยากลองนะขึ้นไปแจมได้เลยเขาบอกมา
แจมได้ด้วยเนาะ
ใช่แล้ว
รวมถึงที่นี่นะครับเขามีไฮไลท์เป็นต้นไม้ยักษ์
ใช่แล้วที่อยู่ริมแม่น้ำเนาะ
เวลามาเนี่ยต้องมาแวะถ่ายรูปที่นี่นะครับแต่วันนี้ไม่ได้ถ่าย
ใช่ใช่ ใช่เพราะว่าฝนมันตกแล้วก็คือกลัวเดินขึ้นไปแล้วเดี๋ยวลื่นตกน้ำเดี๋ยวนี่ได้แม่บ้านใหม่
ค่าใช้จ่ายเราวันนี้ตั้งแต่เช้าเนาะ
อืม
จากเดิมเราเหลือเมื่อวานใช่ป่ะ
ใช่
729
ใช่
เมื่อเช้าอุทยาน
คนละ 40
คนละ40 ก็เป็น 80กินตามสั่ง2จานก็120
ใช่ ใช่
กาแฟเมื่อกี้75บาท
ครับ ลบสิเหลือเท่าไหร่
454 บาทครับตอนนี้
คิดเลขเร็วมาก
โอ้โห ยังเหลือเยอะอยู่นะ
เก่งมากอืม
แต่ที่แน่ๆคือเราจะไปไหนต่อเนี่ย
ก็ขับไปเรื่อยๆไหมเรายังหาที่พักกันไม่ได้เอามือจิ้มจิ้มในแผนที่ไปเลยไหมหลับตาจิ้มเลยอ่ะ
จะกางเต็นท์ได้หรือเปล่าตอนนี้ฝนเพิ่งหยุดทุกคนตกหนักมาก
ใช่
ไม่รู้จะแฉะหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปหาที่พักกันดีกว่าครับ
ไปกันค่ะ
ถึงแล้วที่กางเต็นท์เราวันนี้ Enjoy Camping <laughs> ทางเข้านี่คือ
Enjoy camping บุกป่าฝ่าดงหน่อย
หลังฝนตกอะเนาะ
ๆใช่
ตกหนักเลยแหละ
อืม
ได้ที่พักวันนี้นะครับทุกคนครับ ที่นี่มีชื่อว่า Enjoy Camp นครนายกนะจ๊ะ
อือหือ
ก็อยู่แถวๆ ทางมาเขื่อนด้วยเนาะ
อืม
ค่ากลางก็ไม่แพงนะครับ
ใช่
คนละ150 บาท
อืม
นะจ๊ะ
ราคาดี
ไปเดี๋ยวเราไปหาที่กางเต็นท์กันดีกว่าครับ แต่ว่า เดี๋ยวจะให้ดูว่าน้ำที่เนี่ยมันน่าเล่นมาก
ใช
จะเป็นยัง่ไงนะครับเดี๋ยวไปดูกัน
ไปจ้า
เธอไม่ช่วยเราเหรอ
ไม่จ้า
โอ้โห
ใช้แรงงานไปจ้า
ไอ้ดำจริง อ้วนไอ้อ้วน
สู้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 
ตอนนี้2 ทุ่มครับทุกคนครับ ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไม2 ทุ่มเราขับรถออกไปอย่างนี้ ทุกคนเห็นฝนไหมครับ
ใช่จ้า
ตัดกลับมาที่เราครับ คือจะเล่าสถานการณ์ให้ฟังนะครับทุกคน
ใช่
ฝนถล่มหนักมาก
ใช่
จนเต็นท์เราสองคนนะครับ พังครับผม
ใช่แล้วน้ำเข้าหมดเลย
น้ำเข้าเต็นท์หมดเลยแล้วก็คือนอนไม่ได้เนาะ
ใช่
ข้าวของทุกอย่างเรามันเปียกหมดเลยอ่ะ
ใช่
ก็คือต้อง ตัดสินใจกลับ
ตัดสินใจกลับกันดีกว่า
นะครับ ก็ <laughs> เจ้าของก็ใจดีนะ
เออ
ย้ายมาตรงที่ร่มไหม หรือว่าแบบว่า
เออ มีเต็นท์นะ
มีเต็นท์ให้เช่านะอะไรเงี้ยแต่ว่า เรามันพังหมดแล้วเนาะ
ใช่โทรศัพท์ก็น้ำเข้าเนาะ
ใจก็พังด้วย เสื้อผ้าคือเปียกหมดเลยนะครับ
<laughs> ใช่
คือ ที่นอนเรามันไม่ได้แล้วเนาะแล้วก็เลยคิดกันว่าเรากลับกันดีกว่า
ใช่ อืมง่ายกว่า
ง่ายกว่า ก็เดี๋ยวยิงยาวๆกลับพัทยาเลยครับแล้วก็ เดี๋ยววัน รุ่งขึ้นเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเรามาสรุปสถานที่อีกทีนะครับ
ใช่แล้ว
ไป เดินทางกันดีกว่าครับเศร้าใจ
ใช่ ไปจ้า อุตส่าห์ฟิน
<laughs> ตอนเล่นน้ำฟินฟิน กลับมาที่เต็นท์โอ้โห
<laughs> อันนี้คือแซดเลย
ใจพังใจสลายครั้งแรกในชีวิตเลยอะ
<laughs> ใช่แล้วไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน
ไม่เคยเป็นอย่างนี้
ขับรถกันดีกว่าบ๊ายบาย
ครับ เดี๋ยวเรามาสรุปข้อมูลที่ลานกางเต็นท์ที่ลาน Enjoy Camp ที่นี่กันนะครับทุกคนครับข้อที่1เลยคือ ที่นี่ค่ากางเต็นท์คนละ150 บาทนะจ๊ะมีไฟฟ้าให้ใช้ครับ
ใช่ค่ะ
ข้อที่ 2
คือน้ำที่นี่แบบว่าน่าเล่นมากมีหลายจุด
โอ้ใช่น้ำที่นี่มีทั้งแบบเป็นน้ำลึกกระโดดได้นะครับ
อืม อืม
มีเป็นฝาย
ใช่เป็นม่านน้ำตกลงมาเลย
หรือว่าเป็นแบบอ่างจากุชชี่เป็นน้ำตื้นๆให้นอนแช่ได้
อ่า ใช่ใช่
เด็กๆเล่นได้แบบนี้ก็มีนะครับ
ใช่ อือฮึ
ข้อที่3
ร่มรื่น
โอ้ที่นี่ต้นไม้ใหญ่เยอะมากทุกคนจริงๆมีให้กลางหลายโซนนะครับเป็นกลางพื้นดินกลางบนพื้นหญ้า
อืม ใช่
มีให้เลือกเยอะเลยนะจ๊ะ
ใช่เพราะว่ามันเป็นแบบสวนผลไม้เนาะ
โอ้มีในสวนผลไม้ด้วยนะครับต่อไปข้อที่
ใช่ใช่ สี่
อะไรจ๊ะ
ห้องน้ำจ้ะ
ห้องน้ำที่นี่ผมประทับใจนะครับ
อืม
ห้องน้ำที่นี่ดีมากเขาแยกชายหญิงมีที่ปรับน้ำอุ่นด้วย
ใช่
นะครับแล้วก็มีที่ล้างจานด้วย
ใช่
นะจ๊ะห้องน้ำสะอาดชอบเลยอันนี้คือเลิศเลยนะครับข้อต่อไปข้อที่5
ใช่แล้ว อืม ข้อที่ห้ามีร้านขายของชำ
โอ้ที่นี่ก็คือสะดวกสบายนะครับก็มีขนมขบเคี้ยวเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เครื่องดื่มอะไรมีขายหมดเลยนะจ๊ะรวมถึงมีให้อาหารตามสั่งด้วย
อืม ใช่แล้ว อืม
แล้วก็หมูกระทะ
สั่งหมูกระทะได้
ก็มีให้สั่งด้วยนะครับต่อไปข้อที่
ใช่แล้วอืม หกสัญญาณโทรศัพท์
มีทุกเครือข่ายนะจ๊ะไม่พลาดการติดต่อ
ใช่แล้วจ้า
ข้อต่อไปข้อที่
ทางเข้าดีข้อที่เจ็ดโอ้
อ๋อ ข้อที่7นี่คือตอนมานะครับรถเล็กของเราอย่างเงี้ยรถเก๋งน้อยๆอย่างเงี้ยก็มาได้นะครับเปิด GPS มานำพามาถูกเลยนะจ๊ะ
ใช่ ใช่แล้ว อืมถูกทาง อือฮึ
รถเล็กมาได้รถใหญ่มาดี
ใช่จ้ะ
มอเตอร์ไซค์สบาย
ใช่แล้ว
ข้อต่อไปข้อที่
แปะ
อะไรจ๊ะ
มีบ้านพัก
โอ้ที่นี่ทุกคน กางเต็นท์แล้วยังมีบ้านพักให้เช่าด้วย
อืม
มีเต็นท์กระโจมด้วยนะครับหรือใครไม่เอาเต็นท์มาก็มีเต็นท์ให้เช่าด้วย
ใช่ ใช่แล้ว
นะจ๊ะ
อือฮึแล้วก็
ต่อไปข้อที่
เก้า
อะไรเอ่ย
สัตว์เลี้ยง
โอ้ที่นี่สัตว์เลี้ยงสัตว์เล็กนะครับสัตว์เล็กมาได้นะครับ
อือฮึ
เนาะเจ้าของที่นี่เข้าใจดี
ใช่แล้วจ้ะ ใช่แล้วจ้ะ
นะครับต่อไปเป็นข้อห้ามดีกว่าเนาะ
ใช
ที่นี่คือเนี่ยหลักๆเลยคือ
่
เราจะขึ้นเรียกข้อห้ามไว้ให้นะครับแต่ที่หลักๆคือห้าม
อืม
ก่อไฟบนพื้น
ก่อไฟบนพื้น
ห้ามใช้
ใช้เตาถ่าน อันนี้ที่เขาเขียนไว้อะนะ
ก็เดี๋ยวเราตามที่เราขึ้นนี่นะครับนี่คือกฎข้อห้ามนะครับ
อือฮึ ใช่แล้ว
แล้วก็เพิ่มเติมอีกหน่อยนึงที่นี่นะฮะมีน้ำมาเล่นแค่เฉพาะช่วงฤดูฝนนะครับ
อืม
พอช่วงฤดูหนาว ที่นี่ก็จะน้ำไม่มีละแต่ว่าที่นี่จะมีคอนเสิร์ต
อืม โห
ดนตรีสดมาเล่นที่ลานกางเต็นท์นะครับ
ดนตรีสด อือฮึ ใช่
แต่ว่าเขาจะปรับค่ากางเต็นท์เป็นคนละ200 บาทเนาะ
อือฮึ
เฉพาะช่วงฤดูหนาวนะครับ
ใช่แล้ว
ถ้าฤดูฝนนี่ก็คนละ150 บาทอย่างที่เรามาวันนี้นะจ๊ะ
ใช่แล้ว อืม
ข้อมูลประมาณนี้ครับ
ใช่แล้วจ้ะ
เนาะ
มีอะไรก็สอบถามเพิ่มเติมที่ร้านได้เลย
เดี๋ยวเราขึ้นไปติดต่อของที่ลาน Enjoy Camp ไม่ให้นะครับวันนี้ไปละบ๊ายบายจ้ายังไงฝากติดตามโอมแว้น แฮ่นไปทั่วด้วยนะครับ
บ๊ายบายค่ะ
<laughs> ไม่ได้นอนแต่ข้อมูลครบนะครับ
ใช่แล้วจ้าแล้วก็เกือบจะไม่สบายแต่ก็โอเค
<laughs> เละเทะมากครับทุกคนไปเลยจ้า
<laughs> โย่